สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอสอนแล้วก็คลิปวิดีโอสรุปไปพร้อมกันค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้เลยนะคะทั้งหน่วยนักเรียนก็เปิดคลิปวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆนะคะเวลาครูสั่งงานแต่ละครั้งนักเรียนก็กลับมาดูแล้วก็นักเรียนก็ทำงานที่คุณครูสั่งนะคะคลิปนี้จะใช้ตลอดเลยนะคะ มาดูนะคะ ค่ะสำหรับปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะมนุษย์และสัตว์ต้องมีปัจจัยในการดำรงชีวิตนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ปัจจัยการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะมีทั้งหมด3ประการค่ะประการที่1นะคะก็คืออาหาร1อาหารนะคะเราต้องมีการกินอาหารค่ะประการที่2คือ น้ำประการสุดท้ายนะคะก็คืออากาศอันนี้คือ3อย่างที่หลักๆเลยของมนุษย์นะคะที่มนุษย์จำเป็น3ประการนะคะ มาดูเลยค่ะอย่างที่1นะคะเขาถามว่าหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์จะตายหรือไม่นักเรียนคิดดูนักเรียนไม่ทานข้าวมา3สัปดาห์นักเรียนจะเป็นยังไง3สัปดาห์คือ3อาทิตย์เลยนะนักเรียนจะเป็นยังไงคะ นักเรียนก็จะเป็นยังไง นักเรียนก็จะเป็นซากนี้เลยนักเรียนก็จะเสียชีวิตเลยนักเรียนก็จะตายเลยนะคะนักเรียนขาดอาหารไม่ได้ สำหรับอาหารนะคะอาหารคืออะไรอาหารก็คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายถ้าอะไรที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเขาไม่ได้เรียกว่าอาหารนะคะนั้นอาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจริญเติบโตและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานเนี่ยมีทั้งหมด5หมู่ค่ะอาหารหลัก5หมู่ค่ะมีอะไรบ้างคะอาหารหลัก5หมู่ หมู่ที่1ค่ะคือนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆก็เป็นสารประเภทโปรตีนค่ะนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆก็จะเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนโปรตีนช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอของร่างกายของเรา ดังนั้นถ้านักเรียนต้องการเจริญเติบโตเนี่ยนักเรียนต้องดื่มนมเยอะๆดื่มเนื้อสัตว์เยอะเอ้ยโทษค่ะทานเนื้อสัตว์เยอะๆนะคะต่อไปหมู่ที่2คืออะไรคะหมู่ที่2คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลเนี่ยเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตพูดตามครูค่ะคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็คือจะเป็นสารที่ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายของเราเป็นพลังงานหลักๆเลยก็คือถ้าเราไม่กินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยก็จะไม่ได้ให้พลังงานนะคะต่อไปค่ะหมู่ที่3ค่ะเริ่มบังหัวครูแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ครูย้ายแป๊บ อ้าว แป๊บนึงนะคะ ค่ะหมู่ที่3นะคะก็คือพืชผักต่างๆนะคะนักเรียนดูหนังสือต่อไปนะคะครูอาจจะยืนบังอยู่พืชผักต่างๆนะคะให้สารอาหารประเภทวิตามินเกลือแร่ค่ะวิตามินเกลือแร่ก็ช่วยอะไรคะช่วยเสริมสร้างการทำงานให้ร่างกายเราทำงานแบบปกติอะค่ะถ้าเราขาดวิตามินปุ๊บเช่นเราขาดวิตามินซีเนี่ยวิตามินซีก็อาจจะเป็นไงคะก็จะแสดงโดยการเป็นสีขาวๆที่เล็บหรือว่าเป็นอะไรแบบนั้นนะคะก็คือมันจะมีเหมือนเราขาดวิตามินดีเราก็จะมันก็จะมีแสดงอาการออกมาว่าเราขาดวิตามินเหล่านั้นนะคะต่อไปหมู่4ค่ะหมู่4ก็คือ เป็นผลไม้ต่างๆผลไม้ต่างๆเนี่ย ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ค่ะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เหมือนกับหมู่3นั่นเองก็คือช่วยในการทำงานให้ร่างกายเราเป็นปกติค่ะแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคนะคะต่อไปหมู่ที่5ค่ะหมู่ที่5หมู่สุดท้ายแล้วนะคะเป็นไขมันจากพืชและสัตว์ไขมันจากพืชและสัตว์จะเป็นให้สารอาหารประเภทไขมันค่ะสารอาหารประเภทไขมันเนี่ยก็คือจะให้พลังงานแก่ร่างกายเราแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราทบทวนอีกครั้งทั้งหมดมีกี่หมู่คะ5หมู่นะคะหมู่ที่1ก็คือนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆให้สารอาหารประเภทโปรตีนหมู่ที่2ก็คือ ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่3พืชผักต่างๆให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่หมู่ที่4นะคะ ผลไม้ต่างๆให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่สุดท้ายนะคะหมู่ที่5ไขมันจากพืชและสัตว์ค่ะให้สารอาหารประเภทไขมันนะคะ ต่อไปนะคะไปดูกันเลยค่ะดูต่อเลย ใน1วันมนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละกี่มื้อคะนักเรียน วันละ3มื้อนะคะนักเรียนวันละ3มื้อได้แก่มื้อไหนบ้างนักเรียนมาดูค่ะมื้อที่1คือมื้อเช้ามื้อที่2คือมื้อกลางวันมื้อที่3คือมื้อเย็นนะคะ มื้อเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่าขณะที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายเราจะไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืนดังนั้นพอเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราควรที่จะ ทานข้าวให้อิ่มนะคะเมื่อตื่นนอนขึ้นมาร่างกายก็ต้องการสารอาหารเลยเราก็ต้องทานข้าวให้อิ่มเพื่อที่จะใช้นำพลังงานของเราเนี่ยไปใช้ตลอดทั้งวันนะคะดังนั้นมื้อเช้าสำคัญที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างอาหารเช้านะคะก็ได้แก่ โจ๊กหมูใส่ไข่ค่ะโจ๊กหมูใส่ไข่ไหนใครกินโจ๊กหมูใส่ไข่บ้างยกมือหน่อยยกมือให้ครูดูหน่อยยกมือหน่อย ต่อไปค่ะเมนูที่2ก็คือต้มเลือดหมูใบตำลึง ต้มเลือดหมูใบตำลึง เมนูที่3คือ อาหารธัญพืชกับนมจืดก็คือพวกคอนเฟลกหรือว่าพวกโกโก้ครันช์อะไรแบบนี้นักเรียนทานกับนมนะคะ เมนูที่4คือแซนด์วิชพวกแซนด์วิช เมนูที่5คือข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว เมนูที่6คือสลัดผักผสมเนื้อไก่นะคะนี่คือเมนูอาหารเช้าที่ควรรับประทานนะคะ ที่ควรรับประทานคือนักเรียน มันดีสำหรับการรับประทานนะคะต่อไปนักเรียนมาดูคลิปวิดีโอเลยค่ะ เป็นคลิปวิดีโอสรุปนะคะแป๊บนึงนะคะ การดูแลตนเองอย่างเหมาะสมนะคะ ค่ะตอนนี้บาสเริ่มเปลี่ยนเป็นอาหารมีประโยชน์แล้วนะคะ ดูบาสอ้วน เรามาดูวิธีการปฏิบัติของ5ข้อนะคะ ออกกำลังกายนะคะพักผ่อนให้เพียงพอวันละ8ชั่วโมงนะคะแล้วก็ดื่มน้ำวันละ1-2แก้วค่ะ กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆนะคะ นักเรียนเป็นตัวแรงดูแลตัวเองนะคะ เห็นไหมบ้านแข็งแรงแล้วค่ะ น้ำค่ะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ว่าทำไมมนุษย์ต้องทานอาหารครบ5หมู่ มาดูกันต่อว่าทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำนะคะ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว หรือว่าตามที่ร่างกายต้องการเลยค่ะ เห็นไหมนักเรียนทานวันละกี่แก้วเอ่ย ที่จริงนักเรียนต้องทานวันละ8แก้วเลยนะคะ ประโยชน์ของน้ำนะคะทำให้ร่างกายเราสดชื่นค่ะทำให้ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเราให้อุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยแบบว่าไม่ร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายเรานะคะ การไหลเวียนของเลือดนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของน้ำก็มีเยอะเลยนะคะ นักเรียนต้องดื่มน้ำวันละ6-8 แก้วเลยนะคะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพนะคะ ข้อที่1นะคะ ดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็มีอุณหภูมิปกติ ก็คือไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปค่ะ ข้อที่2ค่อยๆจิบน้ำอย่าดื่มทีละมากๆ ค่อยๆจิบเรื่อยๆ ข้อที่3นะคะ หลังตื่นนอนดื่มน้ำวันละ1แก้วนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาตื่นมาถึงดื่มน้ำปุ๊บเลย1แก้วนะคะ ข้อที่4หลังอาบน้ำดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะ ดื่มน้ำวันละ1ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงดื่มน้ำ1แก้ว ครบหรือยังหลังอาหารดื่มน้ำอีก1แก้วนะคะ ต่อไปก่อนเข้านอนก็ดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะนักเรียนสังเกตดูนักเรียนก็จะได้วันละ6-8แก้วนะคะ ต่อไปค่ะ หากกลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ เมื่อกี้เราขาดน้ำเราเรียนอาหารไปแล้วเราเรียนน้ำไปแล้วนี่หายใจค่ะเขาถามว่า หากนักเรียนกลั้นหายใจเป็นเวลานานๆเนี่ยนักเรียนจะตายหรือไม่ เอานักเรียนลองกลั้นหายใจพร้อมครูเลยค่ะ ตายไหมคะ เอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14กลั้นไม่ได้นะคะ นักเรียนกลั้นหายใจนานๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะมีตัวที่ควบคุมอยู่ ถ้าเรากลั้นหายใจปุ๊บเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนที่สั่งให้เราหายใจ มันเป็นแบบอัตโนมัติ เรากลั้นหายใจจนตายไม่ได้นะคะ อากาศก็จะอยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ รอบๆตัวเราเนี่ยจะมีอากาศเต็มไปหมดเลย ถ่ายเทได้ตลอดเวลา อากาศก็จะไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ต้องการที่อยู่ค่ะ อากาศต้องการที่อยู่ ไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น อากาศอยู่รอบตัวเราถ่ายเทตลอดเวลา ต้องการที่อยู่ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสนะคะ แล้วก็อากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ แก๊สที่อยู่มากในอากาศนะคะ ก็คือแก๊สไนโตรเจน พูดตามครู แก๊สไนโตรเจน ต่อไปแก๊สที่เราต้องการเอามาใช้ในการหายใจของเราก็คือแก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจน ต่อไปแล้วก็จะมีแก๊สอื่นๆ รวมอยู่กับฝุ่นละอองแล้วก็ไอน้ำนะคะ แต่ถ้าครูถามว่า แก๊สอะไรมีมากที่สุดในอากาศ นักเรียนต้องตอบว่าแก๊สไนโตรเจนนะคะ ต่อไปค่ะ ความสำคัญของอากาศ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจ เพราะว่า แก๊สออกซิเจนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยค่ะ มีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายเรานะคะ หากเราหายใจอากาศไม่เพียงพอเนี่ย อาจจะทำให้เราอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มึนหัว มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อาจจะหมดสติได้ แล้วก็อาจจะทำให้ถึงตายได้ถ้าเราขาดอากาศหายใจนะคะ ค่ะมนุษย์เราเนี่ยเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะได้รับประทานอาหารดื่มน้ำสะอาดแล้วก็มีอากาศหายใจทุกๆวันนะคะหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์จะตายไหมคะนักเรียน มนุษย์ก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะก็คือมนุษย์เนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แค่3สัปดาห์โดยที่ไม่กินอาหารจากนั้นก็จะซูบผอมและอ่อนเพลียจนถึงเสียชีวิตนะคะทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำเมื่อกี้ที่ครูถามไปเพราะว่าส่วนประกอบของร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำถ้าเราดื่มน้ำเข้าไปจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานเป็นปกติ ครูถามว่าหากกลั้นหายใจเป็นเวลานานๆนักเรียนจะตายหรือไม่ หากมนุษย์กลั้นหายใจเพียง 4-5 นาทีจะทำให้สมองเนี่ยทำงานผิดปกติไปตลอดชีวิตเขาบอกว่าถ้าขาดอากาศหายใจที่สมองเนี่ย คือถ้าสมมุติว่า นักเรียนขาดอากาศหายใจไป 4-5 นาทีนะคะอาจจะทำให้สมองนักเรียนผิดปกติตลอดชีวิตเลยนะคะหรือว่าอาจจะทำให้ถึงตายได้ดังนั้นก็ถ้าเราแบบว่าเราอยู่ในเหมือนคนที่ติดลิฟต์ตายค่ะนักเรียนก็คือเขาขาดอากาศหายใจเขาก็ตายในลิฟต์เลยนะคะนักเรียนมันคนที่ถูกไฟไหม้แล้วก็อยู่ในบ้านนะคะเขาก็จะสำลักควันจนตายเหมือนกันนะคะก็คือเขาขาดอากาศหายใจ สรุปว่าปัจจัยที่ดำรงชีวิตของมนุษย์มีทั้งหมด3ประการก็คือ1อาหาร2น้ำ3อากาศนะคะ ค่ะเขาบอกว่าสัตว์ต่างๆต้องกินอาหารเพื่อให้เจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยกินอาหารแตกต่างกันไปสัตว์บางชนิดกินพืชสัตว์บางชนิดกินสัตว์ด้วยกันแล้วก็สัตว์บางชนิดกินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ งูกินกบเสือกินกวาง ไก่กินหนอนและข้าวเปลือกอะไรคะนกกินหนอนและเมล็ดพืชกระต่ายกินหญ้าม้ากินหญ้านะคะนักเรียน ค่ะต่อไปนะคะน้ำเนี่ยสัตว์ทุกชนิดต้องการกินน้ำเพื่อให้ร่างกายทำงานปกติและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายหากขาดน้ำเป็นเวลานานๆก็จะเป็นยังไงคะสัตว์จะตายอากาศสัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจนะคะ เพื่อให้ระบบของอวัยวะทำงานเป็นปกตินะคะดังนั้นสรุปนะคะสิ่งมีชีวิตต้องการ3อย่างคือ1อาหาร2น้ำ3อากาศนะคะใครไม่เข้าใจเรื่องนี้บ้างคะถ้าใครไม่เข้าใจนักเรียนเปิดคลิปครูซ้ำไปซ้ำมานะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ด้วยนะคะแต่ละวัน ไปแล้วค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะทำไมมนุษย์ต้องดื่ม